ลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้เงินมีทรัพย์มั่งคั่งและร่ำรวย จะได้จากช่องทางไหน คลิปนี้มีคำตอบเพราะเราจะดูเจาะลึกถึงพื้นดวงไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ช่วงนี้ครับดาวพุธโคจรมาให้เงินครับ เพราะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดครับ ในเรือนกระดุมพระหรือเรือนการเงินของเรานั่นเองนะครับ มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยาแล้วครับ อยู่ไปถึงครึ่งเดือนเลยนะครับ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ แสดงว่าจากนี้ไปต้องรีบทำรีบลุยรีบลงมือทำแล้วนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆกันครับ แต่แน่นอนครับอาจารย์เนี่ยจะดูเจาะลึกครับว่าได้เงินจากช่องทางไหนเนี่ยรู้ไหมครับ ขึ้นอยู่กับอะไร นี่เลยครับที่ขึ้นหน้าจออยู่นี่ครับ ขึ้นอยู่กับดาวพุธตอนเกิดเราไง ดาวการเงินน่ะ ตอนเกิดเราอยู่สถิตราศีอะไร เรือนภพอะไร ได้ตำแหน่งอะไรไหม อันนี้จะบอกได้ครบเลยนะครับ ว่าจะได้เงินจากช่องทางไหนครับ ใครที่รู้แล้วรอฟัง ใครยังไม่รู้อาจารย์ทำคลิปหน้าปกแบบนี้นะครับ ฝากลิงก์ไว้มุมขวาบน เป็นการหาลัคนาเกิดแบบง่ายๆครับ อ่า เราจะได้รู้ว่าดาวพุธเราอยู่ตรงไหน แล้วมาฟังจะได้เจาะลึกแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าได้ก็จะได้รูปตามนี้เลยนะครับ เราก็เช็คเลยครับ ลัคนาลอลิงเห็นไหมครับ อยู่ที่สิงห์ อ่า อันนี้ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ไปดูเลขสี่ไทยในวงกลมครับ ไปอยู่ในภพลาภะ อยู่ในช่องราศีเมถุน พออาจารย์พูดถึงดาวพุธตอนเกิดอยู่ราศีเมถุน นั่นก็จะเป็นความหมายของเราอย่างแท้จริงครับ เห็นไหม อันนี้ละเอียดเลยนะครับ ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ดาวพุธตอนเกิดครับ สถิตราศีมีนมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ดาวพุธเราจะลอยอยู่ในเรือนภพมรณะมาตั้งแต่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้เงินเนี่ย ก็ต้องบอกเลยครับว่าได้มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ แก้ปัญหาตกแต่งออนไลน์ซ่อมแซม ฟื้นฟู รีโนเวท อะไรแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม หรือจะได้ก็มีสิทธิ์จะได้ไม่เยอะนะครับ เพราะดาวพุธดวงนี้ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรแล้วก็เป็นนิดด้วยนะครับ หรือแก้ปัญหาก่อนหรือเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงิน ดาวพุธไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสต้องใช้ความรู้สติปัญญาเยอะแยะมากมายเลย กว่าจะได้ทรัพย์สินเงินทองมาเห็นไหมครับ อันนี้จะเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมแต่ละคนอยู่ลัคนาเดียวกัน แต่ได้เงินทองไม่เท่ากันเห็นไหมขึ้นอยู่กับตำแหน่งและเรือนภพด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ไปทำตามที่บอกเลยนะครับ ก็จะได้เงินนะครับ ต่อมาดาวพุธสถิตราศีเมษมาตั้งแต่เกิดครับ อันเนี้ยอยู่ในภพสุภะมาตั้งแต่เกิดครับ เรือนภพดีครับ แสดงว่ามีเกณฑ์ได้เงินได้มากนะครับ แต่อยู่ในบ้านดาวอังคารนี่มันต้องขยันสุดๆ แข่งขันฝ่าฟันทรหดอดทน มีเป้าหมาย นี่ หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ถึงจะได้เงิน นะครับต้องทำตามนี้เลยนะโฟกัสไปทางนี้แหละแล้วจะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองครับอ่าอันนี้ยินดีด้วยใครมีดาวพุธอยู่เรือนภพอะไรนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้เป็นเรือนกรรมะคือการงานแสดงว่าเงินทองร่ำรวยเราจะเกิดจากการทำมาหากิน ช่วงนี้ต้องขยันทำงานให้มากที่สุดโฟกัสแต่เรื่องงาน นะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่การขายการตลาดเจรจาหรือเป็นผู้บริหารหรือ ผู้รับใช้อะไรต่างๆทำไปเถอะครับช่วงนี้ทำเยอะๆทำให้เต็มที่จะมีงานดีๆเข้ามาครับและจะทำให้เราได้เงินได้ทองร่ำรวยเลยครับ อ่าเพราะฉะนั้นให้ลุยเลยแล้วดาวพุธไปอยู่บ้านดาวศุกร์ครับ ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีมีความสุขเดี๋ยวเงินทองมาครับอ่าเห็นไหมตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับดาวพุธดาวพุธสถิตราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ดีงามมากเลยนะครับเพราะดาวพุธเราอยู่ในภพลาภะมาตั้งแต่เกิด มีเงินทองมีโชคลาภเงินไหลมาเทมาหาเงินง่ายหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วง วันเวลาแห่งการเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ถูกได้เงินจากการเสี่ยงโชคได้แบบฟุกฟุกโอ้โหมากันเยอะแยะมากมายครับหรือปากเจรจาพารวยติดต่อสื่อสารออนไลน์ครับเห็นไหมอันเนี้ยถ้าใครมีดาวพุธอยู่ราศีเมถุนตั้งแต่เกิดยินดีด้วยเลยนะครับคุณจะมีเกณฑ์ร่ำรวยครับและตอนนี้จรมาเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดครับ ได้เงินได้ทองหลากหลายช่องทางครับโอ้โหยินดีด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีกรกฎมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศครับเห็นไหมครับวินาศก็แปลว่าได้ยากนะครับต้องลำบากถึงจะได้เงินต้องทำมากกว่าคนอื่นถึงจะได้เงินต้องเหนื่อยนะครับเหนื่อยทางด้านการรับใช้ service ดูแลบริการเอาใจผู้คนเด่นในเรื่องออนไลน์แดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นี่เห็นไหมทำตามนี้เลยนะครับแล้วจะดีครับ หรือไปแก้ปัญหาก่อนถึงจะได้เงินเห็นไหมก็ต้องเหนื่อยก่อนอยู่ดีนะเพราะฉะนั้น ใครอยู่กรกฎทำตามนี้ครับก็ยังเป็นช่องทางให้เราได้เงินได้ทองนะครับแล้วได้เงินมาก็ไม่ต้องบอกใครทำตัวเป็นผ้าคีริ้วห่อทองไว้ซะอย่าอวดรวยเดี๋ยวจะหมดไวนะครับ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ดีครับ ดาวการเงินทับตัวเงินหล่นทับรับเงินล้านก็ได้นะครับ และดาวพุธเดิมเนี่ยได้ทั้งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักรครับ ดวงการเงินมีเกณฑ์ได้แบบเบิ้ลๆมาตั้งแต่เกิด แล้วโคจรเป็นเกษตราธิบดีได้มหาอุดก็มีเกณฑ์ได้แบบเบิ้ลๆอีกแต่เป็นก้อนใหญ่กว่าเดิมครับ ได้มาจากตัวเราเองเลยครับ ความรู้ความสามารถสติปัญญา จะมีช่องทาง หรือจะมีคนเอาเงินมาให้ หรือจะหยิบจับอะไรก็จะดูดีครับ เห็นไหมเงินหล่นทับตัวแหละ เงินอยู่ไม่ไกลครับ อยู่แถวๆตัวเรามองให้เห็น แล้วจะมีเงิน หรือช่วงนี้ลงมือทำเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้เงินครับ เห็นไหมอันนี้ก็ยินดีด้วยนะ ใครอยู่ราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ ต่อไปครับ ดาวพุธสถิตราศีกันมาตั้งแต่เกิดเห็นไหมก็อยู่ในตรงจุดนี้อยู่แล้ว แล้วก็โคจรมาอยู่ตรงนี้อีกแสดงว่าพื้นดวงเดิมมีเกณฑ์จะรวย มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี แล้วก็จรมาเป็นเศรษฐี สิบห้า สิบแปด วันนี้ทำให้มากสุดๆ ทำให้เยอะสุดๆ ปากเจรจาสื่อสารออนไลน์ การเขียนการตลาดนะครับ ทำไปเลย เกิดจากตัวเราได้หมด หรือจะมีโชคมีลาภมาสนับสนุนส่งเสริม โอ้โห ได้หลายทาง ร่ำรวย เรียกว่าดีที่สุดนะครับ ก็คือดาวพุธสถิตราศีกันครับ นะ เพราะฉะนั้นใครมีตรงนี้นะ คอมเมนต์มาบอกเลย รับรองมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับ ดาวพุธสถิตราศีตุลครับ มาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้อยู่ในเรือนสหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าต้องเดินทางเจรจา ติดต่อพูดคุยเข้าสังคม keep connection ต้องออนไลน์ ต้องขับรถ ไหมเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้ เข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ อ่า หรือทำตัวให้อารมณ์ดีเข้าไว้เพราะอยู่ในบ้านดาวศุกร์ไง ยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นไหม ก็จะได้เงินได้ทอง แปลว่าห้ามอยู่นิ่งๆ ห้ามไม่ติดต่อใคร ห้ามอินดี้เลย อินดี้นี่อดเลยไม่รวย แต่ถ้าเปิดตัวเอง พบเจอผู้คนเยอะๆ พูดคุยเจรจาเยอะๆ โทรศัพท์เยอะๆ แชทเยอะๆ ไลน์เยอะๆ โพสต์เยอะๆ ออนไลน์ไลฟ์สดเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเงินทองก็มาแล้วครับ เห็นไหม แต่ก็จะได้ไม่เยอะเท่า เป็นเกษตรและอุดในราศีกันนะ อันนั้นคือพีคที่สุดแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นมาดูเนี่ยเราจะได้รู้แล้วว่า อ๋อ ทำไมถึงแตกต่างกัน เห็นไหม ต่อไปครับ ดาวพุธครับ ไปสถิต ราศีพิจิกมาตั้งแต่เกิดนะครับ นี่อยู่ในภพพันธุครับ พันธุแปลว่าบ้าน รถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ พ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัว ต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้เลย บางคนก็ขายที่ มีบ้านให้เช่า ทำอสังหา อันนี้ได้หรือไปคุยกับพ่อแม่บิดามารดาญาติพี่น้องทำธุรกิจกงสีอยู่แล้วไหมก็รีบขยันรีบลุยรีบทำนะครับใครยังไม่ได้ทำก็ต้องไปดิวอะไรกับเรื่องครอบครัวบ้านรถที่ดินเนี่ยหรือเลขบ้านเลขรถจะออกในช่วงเวลานี้อ้าวก็ได้เหมือนกัน นะแต่ก็ต้องบอกนะว่าดาวพุธ อยู่ตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับแล้วก็ ไปอยู่ในบ้านดาวอังคารอีกมันต้องขยันต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันครับเพราะอยู่ในเรือนคู่ศัตรูแล้วมีปัญหาก่อนถึงจะได้เงินเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นทรงนี้เลยนะครับ อยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะนั้นก็ไปทำตามนี้เลยนะครับเป็นแนวทางได้ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีธนูตั้งแต่เกิดครับ อ่าอันนี้ไปอยู่ในภพปุตตะนะครับ ปุตตะแปลว่าเสี่ยงโชคก็ได้อ่าเนี่ยมีเกณฑ์จะถูกในช่วงสิบแปดวันนี้เลยนะครับ สองปุตตะแปลว่าเด็กครับ ไปทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆเสี่ยงโชคก็ซื้อกับเด็กคนอายุน้อยกว่าหรือดูแลลูกลูกเอาเงินมาให้เราก็ได้นะครับหรือสัตว์เลี้ยง น้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยที่เราเลี้ยงดูอยู่ดีหยิบจับเลขมาบอกเราแล้วรวยออกก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือปุตตะแปลว่าโปรเจกต์งานระยะสั้นๆงานเป็นจ็อบๆเคสๆลายๆคนๆชิ้นๆอันๆเนี่ยนะไปทำเลยครับทำให้ไวทำให้เร็วอยู่ในบ้านดาวพฤหัสบดีก็ต้องใช้ความรู้สติปัญญาให้มากนะครับแต่ก็ต้องฝากไว้หน่อยเพราะดาวพุธดวงนี้ก็เป็นปากเกษตรครับมีสิทธิ์ที่จะถูกแล้วได้ครึ่งเดียวหรือได้เงินได้ทองไม่เต็มไม่เต็มหน่วยไม่เต็มร้อยถ้าอยากได้ให้เต็มร้อยทำเป็นสองเท่าสามเท่าเลยครับถึงจะดีครับนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อไปครับดาวพุธสถิตราศีมังกรมาตั้งแต่เกิดครับโอ้อันนี้ไปลอยอยู่ในเรือนอลิครับ อลิแปลว่าบุกเบิกฝ่าฟันเริ่มต้น ไปเหนื่อยไปแก้แล้วอยู่ในบ้านดาวเสาร์อีกต้องอึดถึกทนต้องใช้ระยะเวลาเห็นไหมจะทำอะไรตรงนี้ไวๆไม่ได้ช้าเป็นการนานเป็นคุณครับ นะเพราะฉะนั้นต้องรู้ไว้เลยหรือไปแก้ปัญหาก่อน ตกแต่งต่อเติมเนี่ยซ่อมแซมฟื้นฟูอะไรพวกนี้ทำได้หมด นะครับ หรือทำไม่ค่อยตรงกับที่เรียนมาแล้วได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือต้องเหนื่อยหืดจับถึงจะได้เงิน นะครับต้องเข้าใจเลยนะตรงเนี้ยเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ สุดท้ายแล้วครับ ดาวพุธครับสถิตราศีกุมมาตั้งแต่เกิดครับ อันเนี้ยครองตำแหน่งเทวีโชคเลยนะครับ เทวีก็ผู้หญิงนารีอุปถัมภ์ครับเพราะนั้นไปทำงานไปดิวไปเจรจาเนี่ยเข้าหาผู้หญิงไว้ก่อนเลย จะมีส่วนช่วยทำให้ได้เงินได้ทองได้ง่ายขึ้นครับ แต่ ดาวพุธก็ไปอยู่บ้านดาวราหูเป็นคู่ศัตรูครับเพราะนั้นถ้ามันต้องหนักต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงิน ก็ไม่ต้องแปลกใจ นะครับหรือจะได้เงินจากเทวีก็คือต้องใช้เมตตามหานิยมต้องพูดจาดีๆพูดซอฟต์ๆพูดหวานๆนะจะไปกระโชกโฮกฮากไปบังคับอะไรเนี่ยไม่ได้เงินแน่นอนนะครับตรงนี้แต่ก็โชคดีครับที่ดาวพุธดาวการเงินเล็งลัคนาเห็นไหมจะมีลู่ทางช่องทางให้เกิดเงินทองมามากมายและดาวพุธไปอยู่ในเรือนคนรักอีกปัตตนิ คนรักคู่ครองหุ้นส่วนอ่าแสดงว่า แฟนครับช่วงนี้จะเปย์อ่ะถ้าใครมีแฟนอ่าถ้าใครโสดจะมีคนมาจีบแล้วก็เรียกว่า เลี้ยงดูปูเสื่อเราอย่างดีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือสองครับใครมีหุ้นส่วนหุ้นส่วนก็คอย support เราได้เป็นอย่างดีจังหวะนี้ไปเจรจากับหุ้นส่วนเยอะๆมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองครับหรือมีลูกค้าผู้เจรจาโพสต์ออนไลน์ไลฟ์สดจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับจะดีมากๆครับและแต่งตัวให้ดีๆสมกับเป็นเทวีโชคสิครับก็จะมีเงินมีทองมามั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นเดียวกันครับเห็นไหมอาจารย์ดูให้ครบทั้งสิบสองเรือนภพเลยนะครับตรงนี้ ก็หวังว่าทุกท่านจะใช้ได้ใช้เป็นแนวทางในการหาเงินในช่วงเวลานี้นะครับเพราะจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เงินได้ทองมากที่สุดในปีนี้แล้วนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกแหละถ้าอยากรู้ลึกๆเพราะคนเรามันจะไม่มีแค่ดาวแค่นี้มันจะมีถึงสิบดวงตอนเกิดและดาวจรเนี่ยถ้าอยากดูดวงเจาะลึกแม่นๆละเอียดละเอียดคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ add ไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้าทำตามที่ไลน์บอกและประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ แล้วใครที่มาถึงเวลานี้อยากดูเจาะลึกจริงๆกับอาจารย์เกตเทวาไปฟังให้จบเลยนะครับอาจารย์จะบอกว่าดูดวงอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและอาจารย์ยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลกับภาพรูปดวงเราเองนี่แหละหนึ่งเราจะได้รู้ลัคนาราศีสองเรามีบูชาติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ
และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อน